การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตให้บริสุทธิ์หรือให้ผ่องใสหรือให้ขาวรอบแล้วแต่สำนวนการแปลนะ สามอย่างเนี้ยทำแค่ข้อเดียวก็ปรินิพพานได้ละ อย่างเช่นการไม่ทำบาปทั้งปวง บาปกรรมมีด้วยอะไร กายสะอาดวาจาสะอาด ใจสะอาด นะ กายวาจาคุม ที่ไหนที่ใจ คุมใจอย่างเดียว คุมใจให้สะอาดกายผิดไม่ได้วาจาผิดไม่ได้ อาชีวะบริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิมถ้าเราคุมสังกัปปะ การดำริชอบดำริในการหลีกออกจากกามหลีกออกจากพยาบาทหลีกออกจากเบียดเบียน สามอันนี้ใจสะอาด นะ เมื่อใจสะอาด ไม่มีอกุศลอกุศลเกิดขึ้นทำยังไง รีบละรีบทิ้งให้เร็วที่สุดประดุจไฟกำลังลุกไหม้โพรงเสื้อผ้าของเรา เธอต้องใช้ฉันทะ ความพอใจวายามะความเพียร อุตสาหะความพยายาม อุโสลหีความเพียรอย่างแรงกล้าอปฏิวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับ สติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อจะดับไฟนั้นเสียโดยด่วน